สวัสดีครับมาพบกับมูลมีพาแซ่บ Channel ดูบ่อย่างหน่อยทั้งช่องเพจช่อง YouTube กับเพียงเนาะมื้อนี้อย่างหน่อยได้เมนูของหวานพี่น้องอย่างหน่อยไปแซ่อย่างหน่อยไปแซ่อัน ตู้เย็นพี่น้องเพิ่นแบบจับกันเป็นอย่างบัดนี้ <laughs> อย่างหน่อยมันสิสดเป็นน้ำมาให้เพิ่นเย็นมันเพิ่นเลยจะจับกันพี่น้องพอมันเนี่ยมันก็เหนียวเด้อพี่น้องเหนียวกันเป็นอย่างเลยมาได้เพียงเด้อมาสดนำกันพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์กดกระดิ่งกด Subscribe ให้นำ หรือว่าพี่น้องเขาเห็นคลิปนี้ก็อย่าลืมเพียงเลิกกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์กดกระดิ่ง ให้นำในเพียงเลือกจากคนบ้านนอกคนหน้าสั่งซองน้อยๆอยู่บนหน้าจอโทรศัพท์เพิ่น อันเอาไปแช่พี่น้องบัดมันจับกันเป็นอย่างโอ๊ย เอาไปแช่เย็นว่าอากาศร้อนพี่น้องมากินนำกันเย็นๆนะพี่น้องมาพี่น้องมาแซ่บๆนำกันพี่น้องมา มาสดของหวานน้ำยางหน่อยพี่น้องมันสลางไข่พี่น้อง หวานมัน เย็นดีพี่น้อง แต่อย่างหน่อยว่าไปแช่ตู้เย็น เพิ่นเป็นน้ำอยู่พี่น้องไปแช่แล้วเพิ่นจับกันเป็นอย่างมัน ครับพี่น้อง อากาศแปรปรวนพี่น้องขณะขี้ฟ้ามีเป็นโงนเป็นโงน จุ่มกุ่มจุ่มจิ้มพี่น้องแต่แดดออกมาก็ร้อน อร่อยแต่อร่อยล้ำๆ ต้องกินกับข้าวพี่น้อง มันหวานมัน สองสาวอย่างหน่อยบ่กินข้าวพี่น้องอากาศร้อนนะ มาแล้วพี่น้อง อย่างหน่อยเอาแช่ ในตู้เย็นเพิ่นจะจับกันเป็นอย่าง เดี๋ยวออกมาถือความร้อนมันก็สิ บ่จับกันเป็นอย่างหรอกพี่น้อง นั่นมันเป็นแป้งแล้วเนาะมันก็ได้ อันนี้มันสลางไข่ด้วยแผงเนาะ สีสวยงามมาก ขอบคุณพี่น้องเด้อพี่น้องบ่ว่าอยู่ฝั่งไทยหรือว่าฝั่งไทยหรือว่าพี่น้องไปขายได้งานอยู่ต่างแดนพี่น้องเนาะเข้ามารับชมคลิปหรือว่าไปไลฟ์สดหรือว่า คลิปรายการกินให้ช่องมูลมีพาแซ่บ Channel พอมีกำลังอกกำลังใจสู้ต่อไปพี่น้องแม่นบ่ว่ามันผ่านกดพันกินยังลอยคอกลางเทอยู่กับ ดิ้นรนอยู่พี่น้อง เดี๋ยวแต่พี่น้องจะมีตาได้สงสารเข้ามารับชมให้ แซ่บพี่น้องเดี๋ยวพี่น้องมาสดนำ หวานมันนัว ที่ฟ้าเงามากคือสิตกพี่น้อง มันคันแดดออกก็ฮ้อน เติมความอ้วน ลมก็พัดไปทางเหนือทิศตะวันตกพี่น้อง เฉียงไปตะวันตก ลมพัดอายฮ้อน เอาไปแช่เย็น เพิ่นละกามเป็นยางพี่น้อง สัว ไก่ก็เป็นห่มคางอยู่พี่น้องเอ้ย แซ่บ หวานมัน เย็น ชื่นใจ กับอากาศร้อนๆ ถ้วยที่สาม แซ่บปานใดฟังเสียงซดเด้อพี่น้อง คันสิกินหมดนี่พี่น้องก็สิว่า ว่ายังหน่อย คือสิแซ่บขนาดสมมุติมันซ่า สะท้อนแสงแดดเด้อพี่น้องเนาะ กับสะท้อนฟ้าขาวๆ สลัว อาจบ่ชัดเด้อเนาะพี่น้อง ภาพก็ได้ คือกล้องมันฮ้อนกับมัวกันเลยคือกันพี่น้อง อากาศมันออก อร่อยล้ำ อร่อยแต๊ๆ พี่น้อง มันจะล้างไข่เหนียวดีเด้อพี่น้องเนาะ หาน้ำสดก็บ่มี อีกจักคำก่อนพี่น้อง ลืมกระดาษเช็ดชู่พี่น้อง เอาไปไว้เช็ดแทน เอามาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะ เพราะว่ากล้องมันฮ้อนแฮงพี่น้อง อากาศมันฮ้อนอบอ้าว อย่างน้อยก็ได้จะไปสิถ่ายช่วงอากาศเย็น มันก็ขับมาย่านอากาศแปรปรวนพี่น้อง อย่างน้อยได้ขึ้นถ่ายช่วงนี้ พี่น้องครับ ในคลิปนี้ฝากในเพียงเรื่อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์ให้นำ จากคนบ้านนอกของนาสร้างช่องน้อยๆ อยู่บนหน้าจอโทรศัพท์ของท่าน ช่วงนี้ยังผ่าน มันผ่านกฎผ่านเกณฑ์ พี่น้องยังด้อยค่อยกลางเทอยู่เด้อ แต่พ่อแม่พี่น้องจะมีตาเด้อ สงสารเข้ามารับชม มากดให้ เห็นได้อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งไว้เพียงเด้อ ยามอย่างน้อยพอคลิปไปจังบ่ได้พลาดเจอคลิปพี่น้องเนาะ อันแบบคลิปหน้าจะเป็นเมนูหยังจะมาติดตามรับชมกันใหม่ คลิปนี้ขอพ่อแม่น้องรักษาสุขภาพด้วยพี่น้อง อากาศเปลี่ยนแปลงเหลือเกิน เพียงแล้วก็ฮ้อน เดี๋ยวก็หนาว เดี๋ยวก็ลม เดี๋ยวก็ฝนพี่น้อง มันบ่แน่นอนพี่น้องเนาะ เป็นไปนำตามสภาพอากาศภูมิลำเนา แต่ละมื้อแต่เว็นพี่น้อง ขอพ่อแม่สุขภาพแข็งแรง โรคภัยไข้เจ็บอย่ามาเบียดเบียน นอนหลับเงินหมื่น นอนตื่นเงินแสน สวัสดีครับ